ดิ้นเขามาอยู่ในโต๊ะเขาบอกไปเอากล้องมาเราไปอยู่ใต้โต๊ะแล้วมึงออกมามึงออกมาบอกไม่ออกหัวหน้ายังไงผมก็ไม่ออกมุดเขาไปอยู่นู่นดิ้นดิ้นดิ้นเข้าไปอ่ะอยู่ใต้โต๊ะไม่ออกไปเอากองมาบอกไม่ออกบอกมีใครมั่งบ้านมึงมีใครมั่งบอกผมไม่รู้หรอกบ้านผมมีใครมั่งอ่ะเอาปากกากระดาษมา
โอ้โห
นี่ผมไม่รู้หรอกเอาจริง
เอาดีๆ เอาพูดอย่างนี้จริงเหรอ
พูดอย่างนี้เลย
โอ้นึกว่าเล่นนะเนี่ยเอา
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
ฝากติดตามช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่กันด้วยนะครับเพื่อมุ่งหน้าสู่ 2 ล้าน subscribe และอีกหนึ่งช่องทางที่อยากให้ติดตามนั่นก็คือเพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆทางช่องเรากดลิงก์ไปใต้คลิปนี้เลยครับขอบคุณครับ
ฉันก็เป็นแค่คนเล่าเรื่องราวเรื่องของคนที่เคยอยู่ข้างใน ประสบการณ์ชีวิตที่เคยผิดพลั้งพลาดไปในวันก่อน ไม่เคยคิดให้ใครลองทำตามแค่อยากให้มันเป็นอุทาหรณ์
เราก็จัดการเลย100กับเอโจนหุ่นเหนื่อยชิบหายขาแม่งสั่นเลยนะ ขาแขนแม่งแบบเนี้ยใช่ไหมแม่งสั่นเลยนะ100อ่ะคนไม่เคยโดนนะพอเสร็จปุ๊บนั่งแบบพับฐานเลยปุ๊บเราก็นั่งเขาบอกเฮ้ยบ้านมึงอยู่ไหนวะถามเราเลยผมอยู่ฝั่งธนครับเฮ้ยฝั่งธนมึงอยู่ไหนวะผมอยู่บางกอกน้อยครับกูเนี่ยบางกอกใหญ่ ใหญ่กว่ากูอีก เอาแล้วไอ้เหี้ยมึงรู้พระเจ้าตากอ่ะมึงรู้จักวะพระเจ้าตากอ่ะรู้ครับมึงเห็นปะเสาวรีอ่ะม้าพระเจ้าตากหันหน้าไปทางไหนเราคิดเว้ยหันหน้าไปทางไหนวะหันหน้าไปทางคลองสานครับตบหน้าเขาเลย
ตบหน้าเลยเหรอ
บอกไม่ใช่แม่งตบหน้าไอ้สัตว์
เหรอ
ไม่ใช่แล้วก็เนี่ยเบาเข้าหูอ่ะ
เออหน้าด้วยเข้ากกหูด้วย
โบ หูด้วยแบบอะไรวะบอกไม่ใช่หันหน้าไปทางห้างทองไปยันนู่นอ่ะแล้วกูจะรู้ไหมเนี่ย
เออ
ห้างทองอ่ะอะไรวะคลองสานคือว่าหน้าหมาพระเจ้าตากคือคลองสานเลย
เออ เออเออคือเป็นที่ที่ใหญ่กว่าห้างทองนะถูกไหม
ใหญ่กว่าเขาเลือกห้างทองอ่ะ
เออ
โอ้ยไปไม่เป็นเนี่ยโคกแล้วโดนตัวแม่งสั่นแล้วหยอกๆอ่ะตัวสั่นแล้ว
โอ้เออ เออ เราก็ต้องนั่งเบอร์ให้เขาแบบทำอย่างนี้ใช่ไหม
เนี่ยนิ่งๆเลยคือแบบไม่มีเลยหน้าพอแล้วอะไรแบบเนี้ยเจอเหี้ยอะไรวะเนี่ยใช่ป่ะเสร็จนึกว่าเลิกถามแล้วนะ
อ่า อ่าอ่า อืม อ่า
เฮ้ยแล้วหางม้ามาเจ้าตากอ่ะชี้ไปทางไหนเฮ้ยกูตอบคลองสานกูโดนขนาดนี้ไอ้เหี้ยห้างทองหางม้าชี้ไปทางไหนวะเนี่ยแล้วก็คิดด้วยว่าทางท่าพระครับคลองสานก็ท่าพระมันตรงกันอยู่แล้ว
อืม อืมอ่าใช่
ใช่ไหมแล้วก็บ้านแขกกับดาวคะนองแค่นั้นเองมันมีอยู่แค่นี้เองใช่ไหมหางม้าชี้ไปทางท่าพระครับเหมือนเดิมเบาเหมือนเดิม
อืม เออ อืม
ปังปัง
ผิดอีกแล้ว
ปัง
อืม
ท่าพระเหี้ยอะไร
เออ
ปังท่าพระครับท่าพระครับผมคิดแล้วครับท่าพระบอกไม่ใช่ธนาคารออมสิน
เออ อืม
ไปเห็นนั่นธนาคารออมสิน โอ้โหกูเจออะไรวะเนี่ย
เออ
แบบไม่ไหวแล้วโหหน้าผมไม่ไหวแล้ว เฮียเฮ้ยแล้วมึงอ่ะไหวแล้วไหวทุกคนแล้วอามแล้วไอ้เฮียกูไม่ไหวแล้วขาแม่งก็ล้าวไปหมดโอ้โหแล้วหูแม่งก็ดับไปหมดแล้วหูดับเลยนะแบบเบาๆหยอกๆอ่ะแต่มันหลายทีตบอยู่อย่างนั้นอ่ะเฮ้ยแล้วมึงอ่ะมึงบ้านอยู่ไหน
เออ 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 อืม อืม ท่าเดิมท่าเดิม
ท่าเดิมอยู่101ครับ
อืม
ไอสัตว์ออกลูก101มึงออกลูก101แม่งว่าวลาวเลยอ่ะ
เหรอ
ไอ้โจรน่ะโอ้บักซี่บักสั้นเลย
เออ
ดูความเก๋าของมันน่ะ
มันเขา
มันเก๋า
มันเขา
แม่งเก๋าจริง
ถ้าบ้านอยู่ฝั่งโดนเดี๋ยวโดนเรื่องอะไรเดี๋ยวโดนเรื่อง
แม่ง ต้องโดนเรื่องพระเจ้าตากโดนเรื่องไม่ก็โดนเรื่องอะไร
เดี๋ยวโดนเรื่อง เออต้องเดินพิพิธภัณฑ์อะไรสักอย่างใช่ไหมอืม
นั่นน่ะไอ้เหี้ยแม่ง101ครับ
โอ
โอ้โหสุดยอด
้ยเฮ้ยเก่งเก่ง
เก่งแม่งไว
ไหวพริบดี
คือเรามองเลยอ่ะ
เฮ้ย
เหี้ยเรามองเลยอ่ะอะไรวะคิดไม่ได้เลยเพราะเราโดนก่อนไง
เออ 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 เออ
เราไม่คิดว่าเราจะถามเราแบบนั้นแล้วเราจะไปโดนแบบนั้นใช่ไหม
เออเออ
เราเออมึงอยู่101เหรอไอ้เหี้ยนึกว่าอยู่ฝั่งธนสัตว์รอดไป
อืม อืม
รอด ครับ
หัวร้องเหงื่อแตกเลยเยอะเลย
เนี่ยมันเหงื่อท่วมหมดแล้วเนี่ยเสื้อเปียก
ไหวพริบดีมาก
มันไวมากใช่มันไวมากเอโจนเนี่ย
ใช่ไวมาก ไปไกลด้วยเพราะว่าเจ้าพี่แม่งไปไม่ถึงแน่ร้อยเอ็ด
ไปไกลด้วย 101 พี่ไปไม่ถึงใช่จะไปไล่อะไรอ่ะ
ใช่ถ้าอยู่นนท์อยู่แถวนครปฐมอาจจะถึงอยู่ไปแม่งไกลๆเลยร้อยเอ็ด
แต่ ไปไกลๆเลยแต่ฝั่งธนเขารู้หมดเลยนะคือเขาทำงานเสร็จใช่ไหมเขาก็ขับแท็กซี่เขาเล่าให้ฟังเขารู้หมดเลยตรงไหนมีอะไรอะไรยังไงคือว่าถ้าไล่คือว่าถ้าเราไม่รู้จริงคือเขาโดนเขาไล่คือจนเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วถึงว่าทำไมเขารู้ละเอียดถึงขนาดว่าหางม้าอยู่ธนาคารแล้วก็หน้าหัวม้าหันไปทางห้างทองเข้าใจแล้วเขาไปจอดรอลูกค้าหรือว่าไปส่งลูกค้าตอนนั้น
ห้างทอง เนี่ยเขารู้หมด ลูกค้าหรือว่าไปส่งไปรับลูกค้าแถวนั้นหรือเปล่า
สำหรับผู้ผลิตสินค้าและธุรกิจบริการหากอยากให้ช่องกาลครั้งหนึ่งBy โค้กซีโร่มาโปรโมทสินค้าของคุณหรือมาโปรโมทธุรกิจบริการของคุณติดต่อเรามาได้ที่ LINE @cokezero หรือทักแชทข้อความมาทางเพจกาลครั้งหนึ่งBy โค้กซีโร่ได้เลยนะครับขอบคุณครับ
เราหิวอย่างเดียวอะชีวิตอะมันหิวจริงพอโดนไปแล้วไงแล้วก็มีโยธาตึกมันอยู่บนตึกใช่ไหมบอกกินอะไรกันมายังบอกยังเลยเอาเดี๋ยวทำข้าวให้กินเขาก็ไปทอดไข่แล้วก็เอาข้าวมาให้เรากินปุ๊บบอกเชี่ยแม่งวางยาแล้ววะระแวงเขาอีกเขาสาทำให้กินมึงคิดอะไรของมึงใช่ไหมเอบอกเฮ้ยหนูไม่มีหรอกโว้ยเฮียลาดยาวนะเว้ยเฮียแม่งไม่พอใจเราอย่างเงี้ยเฮียแม่งวางยาให้เราเลยนะเว้ยตายได้นะเว้ยตายมาเยอะแล้วนะเว้ย
อืม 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 อืม
เฮียมึงก็รู้อยู่เฮีย
ต้องคิดถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
คิดงั้นเลยชั่วโมงนั้นน่ะมันต้องคิดอะ
แสดงว่าเพื่อนได้ข่าวมามีข่าวมาไม่ดีเหรอ
ก็ปูไงปูบวิทย์ไงปูบวิทย์อ่ะ
อ๋อที่โจทย์เก่ากับเราที่ฟันกันเนี่ยนะ
ใช่ที่ว่าฟันกันข้างนอก
อืมอืม
แล้วก็เขาก็ย้ายมาอยู่ลาดยาวมาเสียที่แดน 5
อืมอ๋อตอนนั้นเหลือเสียชีวิตที่แดนห้า
เสียชีวิตเนี่ยเหมือนโดนวางยาเนี่ย
คือข่าวไปแบบนั้นถูกไหม
ใช่ตอนนั้นเราอยู่บางขวางพอมารู้ว่าปูบวิทย์เนี่ยเสียเราก็เสียใจนะน้ำตาซึมเหมือนกันนะทั้งที่โจทย์กันนะเพราะเป็นเพื่อนกันมาก่อนใช่ไหมแล้วก็มาเป็นโจทย์แล้วก็มาเจอกันก็คือว่าทุกอย่างมันจบหมดแล้วอะ
อืม โจทย์เรานะ อืม อืมนะฮะ
แล้วเราก็มาเสียใจว่าเราก็เลยไม่กล้ากินว่าปูยังโดนเลยแล้วเราจะไปเหลือเหรอใคร ชอบเรามั่งไม่ชอบเรามั่งเราก็ไม่รู้
แล้วทำเขาไว้เยอะเหมือนกันไม่ใช่ว่าน้อยๆ
ใช่โจทย์เรา ก็เยอะ
อืม
สมัยนั้นนะเราก็เลยให้เอกินก่อนขนาดน้ำอ่ะเรากินแล้วเราวางไว้หรือว่าน้ำขวดน้ำอะไรเนี่ยเราวางไว้แล้วเดินไปที่อื่นนะกลับมาเขาไม่กินกันแล้วนะ
เป็นอย่างนี้เลยเหรอ
เป็นอย่างนี้เลยไม่กินแล้ว
ไม่ว่าลาดยาวหรือกับกว้างกับบางขวางนี่ก็คือเป็นอย่างนี้
บางขวาง ไม่กินแล้วไม่กินแล้ว
อืม
อันตรายกินไปตายไม่รู้ตัวเลยนะนอนยังนอนไม่ได้เลย
อ่ะ เข้าใจแล้วอันนี้คือเหตุผลที่ถึงบอกว่าข้าวไข่เจียวเขาให้มากินก็จริงแต่อยู่ดีว่าอยู่ดีเขาให้ง่ายไปจนเราคิดว่าเฮ้ยแม่งวางยาหรือเปล่า
ลาดยาวบางขวาง ง่ายไปง่ายไป ง่ายไป
ก็เลยให้เอตายก่อนเอ้ยให้เอกินก่อนเลย
เหมือนจะให้เอตายก่อนแหละเมื่อกี้กูโดนก่อนแล้วมึงไม่โดนอ่ะ
เออ แต่เราก็บอกกับเอแล้วใช่ไหมเฮ้ย
แต่มันก็กิน
แต่เอเขาคือไม่มีอะไรหรอก
มัน ไม่มีหรอกหาว่าเราคิดมากไปกินก็กินพักหนึ่งแล้วก็กินตามเพราะว่ามันก็กินไปแล้วก็น้ำลายไม่ฟูมปากอะไรเงี้ย <laughs> เราก็หิวด้วยเราก็กินเสร็จแล้วพักหนึ่งเขาก็เอาไปเดี๋ยวพวกมึงขึ้นห้องไปนอนซอยไปนอนห้อง69ก็ไปเจอพวกน้องๆอะไรเงี้ยไปเจอไอ้บอมเงี้ยไอ้บอมขี้คุกเขียนภาพอะไรเงี้ย
อืมบอมทุกวันนี้เป็นเน็ตไอดอลอยู่นะตอนนี้นะ
ไปเจอช้างปากดำ ตอนนี้เหรอ
บอมที่คุกเขียนภาพเนี่ยเออ
ก็ไปเจอจานเจ๊กอะไรเงี้ยเขารับจ้างสักไปเลยเขา69ไปก็อะไรวะเนี่ยโหห้องแม่งแบบนี่มันซอยหรือว่าอะไรวะเนี่ยของเขอมันเต็มไปหมดเลยนะแบบว่าตรงบล็อกอะหน้าบล็อกอะหลังห้องอะโอ้โหเดินนี่คือแบบเหนียวตีนเลยนะมันทั้งต้มน้ำทั้งทำกับข้าวทั้งอะไรแบบว่าโอ้โหบล็อกนี่ก็แบบน้ำไหลมั่งไม่ไหลมั่งน้ำคือแบบขูดอะขูดอาบอะก้มนะขันนะแล้วขูดอะ
อืม
โดนกระเบื้องเลยนะโดนพื้นเลยนะอาบแบบนั้นอะอาบช้าคือน้ำอาบแบบนั้นเลยส่วนมากเราจะอาบหลังๆให้เขาอาบกันก่อนน้ำก็ไม่ค่อยหลัง
อืม อืม อ๋อแสดงว่าเราเข้าไปเนี่ยในขณะเดียวกันก็มีคนที่อาศัยอยู่ในห้องนี้อยู่แล้ว
มีอยู่แล้วคนเก่าเราไปคนใหม่ปุ๊บเราไปแล้วก็เฮ้ยยาเรากินไปแล้วแล้วมีช้างปากดำอยู่ใช่ไหมเราก็เฮ้ยช้างเราก็ไม่รู้จักหรอกแล้วมีใครมีกินยาบ้างไหมเนี่ยบอกผมยังไม่ได้กินยาเลยบอกเฮ้ยเดี๋ยวบอกเจ้าหน้าที่เลยให้เอายามาของใครมาก่อนก็ได้ไม่กินไม่ได้เขาดึงเด็กดึงดังอ่ะเด้งอ่ะช้างปากดำเขาก็เด้งให้เดี๋ยวบอกเจ้าหน้าที่เลยพี่ครับตะโกนเรียกเจ้าหน้าที่ขึ้นมาอีกบอกเฮ้ยใจเย็นใจเย็นอะไรวะเนี่ยกูมาได้แป๊บเดียวกูเพิ่งจะโดนมาเมื่อกี้
คนเก่าอยู่แล้ว อืม เออ
มึงเรียกเขามาอีกแล้วพี่ครับ
เออหูเหอขาเขยปวดเมื่อยยังชาอยู่เลย
โอ้โหไปขึ้นกระไดอ่ะโหขึ้นกระไดแบบขึ้นเนี้ยแม่ง ขึ้นเหมือนคนพิการอ่ะขึ้นกระไดอ่ะมันขึ้น
คือโชกนี่ไปหมดแล้วเออเออ
ไปหมดแล้วช่วงล่างคือแบบว่าสวิงอาร์มนี่แม่งพังหมดแล้วชงโชกตายหมดแล้วล้อเลอะล้อดุ้งอ่ะ
เออ ช้างปากดำหวังดี
หวังดี
ตะโกนเรียกพี่เลย
ส่วนยาเขากินไปแล้วแม่งขึ้นมาเลยบอกมีอะไรบอกเนี่ยเขารับยาอยู่เอายาให้เขากินก่อนยาใครก็ได้บอกเฮ้ยมึงกินยาด้วยเหรอบอกกินครับไปเอาให้2
อืม
เม็ดโอ้ยนึกว่าเปิดห้องโดนส้นตีนอีกแล้วใช่ไหมเราก็เพิ่งโดนมาเอาแล้วไอ้เหี้ยมึงมาถึงมึงเอาเลยมึง
อืม เออ
วุ่นวายเลยอะไรอย่างเงี้ยเรากลัวตรงนี้นะใช่ป่ะ
ความคิดเราเป็นอย่างนั้น
เอายามาให้2 เม็ดเราก็กินเม็ดหนึ่งแล้วก็ให้ช้างเม็ดหนึ่งแบ่งกันแบ่งกัน
เออ
มึงตะโกนเนี่ยมึงก็เอาไปเม็ดหนึ่ง
อ่า
กูเม็ดหนึ่งพอแล้วเดี๋ยวก็เราก็นอนแบบว่าธรรมดาน้ำลายจิ้มๆหน่อยแถวนี้ใช่ไหมแค่เพลินๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็ได้อยู่เฮ้ยสักเป็นเปล่าบอกเป็นเราก็สักชื่อให้เขาทีนี้เขาก็เลยเรียกเราอาจารย์
อืม อืม
ที่มาเนี่ยอาจารย์หนูอาจารย์หนูที่เรียก
อ่าเอาล่ะได้ฉายาอาจารย์หนูเนี่ยมาจากเนี่ยแหละสาเหตุนี้เลยอืม
เนี่ยแหละที่นี่แหละนี่แหละอาจารย์หนูพอมันพูดกันปุ๊บเฮ้ยอาจารย์หนูอาจารย์หนูอะไรเงี้ย
ไม่ใช่อาจารย์หนูกันภัยนะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
อันนี้มีแต่
อาจารย์หนูห้ายอด
อายอดอันนี้มีแต่ภัย
อ๋อโอเค
อันนี้ หนู
อันนั้นก็กันภัย
กันภัยอันนี้มีแต่ภัย
อันนี้ อันนี้อาจารย์หนูมีแต่ภัย
มีแต่ภัยมีแต่เรื่อง
เออ
มีแต่เรื่องตลอดเงินไม่หาหาแต่เรื่องแล้วก็พวกตี้อะไรพวกนพรก็อยู่ห้องหนึ่งแต่ตอนหลังเราก็ไปอยู่ห้องเดียวกันขอย้ายไปอยู่ห้องเดียวกันก็อยู่ซอยได้ประมาณขังอยู่เดือนหนึ่ง
อืม
อยู่แบบธรรมดาไม่มีอะไรกินนอนอยู่บนซอยซอยลาดยาวมันสนุกกว่าที่อื่นนะเพราะว่าวัยรุ่นมันเยอะมันวุ่นวายเวลาขึ้นห้องลงห้องเงี้ยพอขึ้นห้องมันก็จะมาตะโกนเฮ้ยเอาอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยเดี๋ยวเช้าฝันดีเจอกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า อ่า
เช้าลงมาเฮ้ยเอาอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวกูส่งมาให้อะไรเงี้ยเช้าก็ยังมีพวกไข่เจียวพวกแกงขนมอะไรมันก็จะส่งขึ้นซอยมันจะมีคนส่งอยู่ส่งขึ้นซอยก็ปกติอยู่ได้เดือนหนึ่งเราก็ลง
อืม
พอลงมานั้นหัวหน้าเป็นหัวหน้าสุรินทร์เป็นผู้แดนเขาบอกว่าจับตาดูมันให้ดีไอ้บางฝังสองคนเนี่ยแต่เพื่อนเราบอกอยู่แล้วตอนอยู่บนซอยอ่ะบอกให้อาจารย์ลงไปข้างล่างไม่ต้องไปเดินหาไม่ต้องไปอะไรนะถ้ายิ่งเดินยิ่งไม่เจอบอกเฮ้ยจริงเหรอบอกจริงผมอยู่มาก่อนผมรู้มันแอบยิ่งเดินยิ่งไม่เจอถ้าอยู่เฉยๆเดี๋ยวมันมาเองใครจะไปเชื่อของนี้บ้าว่ามันของมันต้องเดินหาใช่ไหมมันต้องเดินมันถึงจะได้ถ้าเราไปนั่งเฉยๆอ่ะใครเขาจะเอามาให้
อ่าฮะ อืม
เราคิดแบบนี้เราไม่เชื่อไงพอเราลงมาแล้วเราเดินแรงอ่ะบทส้มก็รู้อยู่บทส้ม
อ๋อบวชส้ม
แล้วก็ลงมาเราก็เดินหาเงินหายาหาโทรศัพท์ไม่มี
อืม อืมก็คือสิ่งของเหล่านี้ใช่ไหมที่เขาพูดไว้อ่ะ
สิ่งของแบบนี้ใช่ที่ว่ามันผิดกฎระเบียบเนี่ย
อืม อืม
ไม่มี
อืม
อะไรวะ
ก็เดินทั่วแดนเลยนะ
เดินทั่วแดนเลยเดินทุกที่
อืมทุกซอกทุกซอกทุกหลืบ
ใช่เดินหมดกองงานเราเข้าหมดเดินจนแบบว่าเดินเป็นอาทิตย์เลยนะ
โอ้เป็นอาทิตย์เลยนะ
ใช่ไม่เจออะไรเลยนะ
อ่า
ไม่ไหวแล้วเว้ยกูไม่เดินแล้วนั่งเลยบ้านเราจะไปอยู่ตรงโต๊ะปิงปองแล้วจะมีสนามเปตองตรงนี้จะมีร้านค้าตรงกลางแดนเลยเป็นกองงานสองฝั่งแล้วก็เป็นหลืบแบบที่ว่าวัยรุ่นเขาจะไปอยู่ตรงนั้นเลย
อืม ครับ
แดนหนึ่งลงห้องมาแล้วก็นั่งไม่สนใจใครทั้งนั้นอ่ะเกลียดเดินแล้วมันไม่มีอะไรให้หาแล้วนั่งเฉยๆโค้กเขาเดินมานะเด็กเดินมาเอาเงินมาให้เรา
อืม อืม
5,000 แบงค์พัน5 ใบ
เออ
จานเก็บไว้ใช้หมดแล้วบอกแล้วอะไรวะตังค์ใครให้มาบอกไม่ต้องรู้หรอกเขาเอาให้ผมอะเอามาให้
อืม
ถ้าหมดแล้วบอกผมแล้วผมเอามาให้เฮ้ยขอบใจมากเฮียแบบนี้ก็มีกูเดินอยู่เป็นอาทิตย์ไอ้กูนั่งต้องนานก็จบแล้ว ใช่ไหมแล้วกูไม่ต้องไปเดินหิวด้วย
เออ อืม
เราเดินแล้วมันหิวมันก็ต้องกินใช่ไหมนั่งเลยทีนี้นั่งเลยไม่ไปไหนเลยซื้อขนมกินเพราะก็มันก็วัยรุ่นมันก็อยู่ที่บ้านมันอยู่ที่มารับเรามันก็อยู่กันหลายคนว่าไปร้านค้าสั่งเลยเอาอะไรขนมน้ำเนิ้มสั่งแล้วเราก็จ่ายเงินสดเราจ่ายเลยตังค์
อืม เออ อืม อืม
5,000 เนี่ยบุหรี่อะไรเราก็ซื้อขึ้นห้องกับข้าวไม่ต้องโค้กมียอดแกงวันละ2
อืม
ถุงน้ำขวดใหญ่ขวดหนึ่งบุหรี่วันละ2 ซองขึ้นห้อง
ใครเอามาให้อ่ะ
มีคนเอามาให้แต่ไม่ต้องรู้ว่าใครแค่นี้เองเงินเอามาให้แต่ไม่ต้องถามเลยว่าใครอยากรู้เลยว่าใครไม่ต้องไปถามไม่ต้องไปรู้เราเอาอย่างเดียวเราไม่ต้องไปรู้เขาให้แบบนี้โอเคเราก็
อ่ะถึงมึงไม่บอกก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
กูก็รับไว้
รับไว้ให้ทุกวันทุกวันเหมือนกับว่าเราแบบว่าเอาเราคอยไปบังทุกอย่างอะไรเงี้ยถ้ามีปัญหาคือจะต้องมาบอกเรา
อืม อืม อ๋อ
เราก็ต้องไปจัดการให้ มันต้องเป็นแบบนั้นแต่ตอนนั้นเรายังไม่แสดงอะไรเลยนะ
อืม อืม
ไม่ได้ไปแสดงอภินิหารฉายแสงอะไรพวกนี้เราก็แค่ลงซอยมา
อืมอืม อืม
แต่ชื่อเรามันมีอยู่แล้ว
อ่า
ไอ้เรื่องแบบเนี้ยคนเขาก็เลยแบบเกรงใจแล้วเราก็แบบไม่ได้ไปซาเวียอะไรมากมายใช่ไหมเราก็โอเคเดินเล่นปกติเช้าลงมาลงห้องมาเราก็กาแฟ10แก้ว20แก้ว30แก้วแล้วก็กินกันทุกวันแล้วก็ไข่เจียว30
อืม
40แพ้เลยนะ
แล้วก็มีคนจ่ายให้
เราเนี่ยตังค์ที่เราให้เขาให้เรามาเนี่ยใช่เราก็จ่าย
อ๋อ เขาให้เรา ก็คือให้เป็นรายวันเลย
เหมือนเป็นอาทิตย์อะ
อ๋อ
ตังค์จะหมดเหมือนเขารู้นะอย่างมดน่ะให้เรามา
อืม
5,000 10,000
อืม
ตังค์เราเหลืออยู่ประมาณ1,000เนี่ย
อืม
ไม่แล้วเหมือนมันเช็คเราตลอดเลยนะว่าวันหนึ่งอ่ะเราใช้เงินเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่จะหมดแล้วเอามาให้โคตรดีเลยคนแบบนี้อยากจะเจอจริงๆ
เออ อืม แบบนี้เลยเหรอแล้วเป็นอย่างนี้อยู่นานไหม
อยู่แดนหนึ่งได้ประมาณเดือนข้างล่างนะเดือนฝ่า
อืม ก็คือส่งมาไม่เคยขาดเลย
ไม่เคยขาดไม่มีปัญหาอะไรเลยอยู่แดนหนึ่งข้างล่างแล้วก็เราก็ไม่มีปัญหาเรื่องที่ว่าไม่รู้เรื่องอะนั่งคุยกับโกจุลาอยู่โกจุลาเด็กนนท์เนี่ยนั่งคุยกันอยู่2คนเขามีเรื่องกันเราก็ไม่รู้หรอกเราถึงเราก็ลงมาเลยใส่เขาใหญ่เลยมันมีเรื่องกับน้องเราก็ใส่เขาใหญ่เลยแตกโดนศอกเราไปแตกปุ๊บเกม
อ๋อโขนจุฬาขาวๆใช่ไหมลายเยอะใช่ไหมอ๋อรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
ขาวๆเราอะไรเยอะเด็กนนท์น่ะเด็กนนท์
<coughs> เด็กนนท์เด็กนนท์บ้านนนท์บ้านนนท์
บ้านนนท์เราไปเลยกับโกเกมแต่น้องมันก็ดีนะบอกว่าเราไม่ได้ทำอะไรบอกอุ้ยผมไม่ได้ทำอะไรหรอกเขาก็ไม่เอาเราเอาน้องเราไปพอเราก็อยู่ข้างล่างอยู่หลังๆนี้เราก็แบบเตะบอลอยู่แล้วเนี้ยเพื่อนกันเหมือนกันเราก็นั่งอยู่เงี้ยมันเหมือนกับว่าเรานั่งอ่ะพอเราไปนั่งตรงไหนปุ๊บแล้วคนไปกระจายสมมุติว่าโค้กนั่งกันอยู่แบบเนี้ย
อืม อ่าเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มคุยกันอยู่อย่างเงี้ย
ปุ๊บเราเตะบอลออกมาเราก็เปลี่ยนรองเท้า
อืม
เราก็มาใส่เวิร์ดส้มเห็นอยู่นะว่าโค้กนั่งอยู่นะแล้วก็ใส่รองเท้าเสร็จปุ๊บพอเงยมาโค้กหายไปแล้วเฮ้ยคิดอะไรกูเนี่ย
อ่า เออ
มึงหนีกูทำไม
อืม
เอ้าเราก็เดินหาดิเข้าหลบไปอยู่ในกองงานเฮ้ยเมื่อกี้แกนั่งอยู่หน้ากองงานไม่ใช่เหรอพอแกเห็นผมแล้วแกเข้ามาทำไมบอกไม่มีอะไรจานไม่มีอะไรอย่าไปคิดมากผมจะเดินเข้ามากันอยู่แล้วแล้วจังหวะจานอ่ะเดินออกไปสนามบอลแล้วพอจานใส่รองเท้าอ่ะผมก็เลยเดินเข้ามาผมไม่ได้หลบไม่ได้แอบไม่ได้อะไรทั้งนั้น
เออ อืม
เราไม่คิดแบบนั้นเด้เยี่ยมมึงคิดกูแบบไหนเนี่ยแล้วก็โซโล่เข้าไปดิเกม
ไปใส่เขาเลยก็คือไปหมัดหมัดเปล่า
ปัดเปล่าปิดประตูกองงานเลยเราบอกเพื่อนเราเลยบอกจูมงไอ้มงเอาเหล็กมาปิดประตูกองงานปิดเลยปึ้มไม่ให้ใครเข้าไม่ให้ใครออกไอ้คนที่อยู่ข้างในก็ห้ามออกไอ้คนนอกก็ห้ามเข้าปิดประตูแทงกันอยู่ในเนี้ยไม่ต้องหนีไอ้มงก็ไปเอาเหล็กมาแต่ไม่รู้
หลังจากที่เขาบอกว่าผมไม่ได้คิดอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะแต่คือเราไม่จบ
ไม่คิดอะไร เราไม่จบ
อ่ะไปเอาเหล็กมา
เราออกลูกซาเวียแล้วเราคิดมากไง
อ่า
มึงหลบกูทำไมวะ
อืม
มึงนั่งกันอยู่เฉยๆกูก็ใส่รองเท้าเสร็จกูก็เดินไปแล้วไอ้มงก็ไปรู้ไปที่ไหน
อืม
คือไม่เอามาให้อะเดินหายไปคือว่าให้ไปแต่กูไปแต่กูไปเลย
ไปเลยอืม
เราก็เลยถามเขาว่าแต่เรื่องนี้บาปมากเลยเฮ้ยในตัวมีตังค์เท่าไหร่วะบอกผมมีอยู่ 4,000 บอกมึงเอาตังค์มึงมาอุ้ยซุนผมให้ไม่ได้จริงแล้วก็ตบหน้ามันเบาๆบอกมึงจะให้ไม่ให้มึงล้วงมาหรือว่าให้กูล้วงเอง
อืม
บอกโหผมเอาไว้ใช้อะเอามากูบอกให้เอามาไงเขาก็ล้วงมาให้เราเราก็นับดูเขาบอกมีเท่าไหร่ 4,000 เรานับดูแม่งมีอยู่
4,000
5,000 เฮ้ยมึงโกหกกูนี่หว่านี่ฟาร์มนี่แบบแม่งแบบทุกวันนี้แม่งยังคิดอยู่ในใจเลยนะว่าเฮียกูนี่แม่งโคตรเร็วอ่ะ
เฮ้ยเล่าให้ฟังหน่อยเป็นไงต่อ
จริง เราไปเผาตังค์อ่ะ 5,000 นะโค
เฮ้ย
เออ สุดๆตอนนั้นคือแบบว่าสติสตังค์แม่งไม่มีแล้วคือแบบว่าแม่งไปหมดแล้ว
อืม เออ
โมโหอ่ะมึงหลอกกูได้ไง
มันเป็นเพราะความโมโหใช่ไหมไม่ได้เมาอะไรเลยถูกไหมอืม
ความโมโห ไม่เมาคือเราโมโหมากมึงหลบกูเข้ามานั่งในกองงาน
อืม คือมึงรังเกียจกูหรือยังไงมองกูแบบไหนอะไรอย่างนี้ในมุมนี้ทำให้เราโมโหขนาดนี้เลยใช่ไหมอืม
ใช่มึงมองกูแบบไหน ใช่มึงมองกูแบบไหนแล้วมึงก็มาโกหกกูอีกแบงค์พัน5 ใบอ่ะมึงโกหกกูนี่หว่าเราเผาเลยเผาทำไมวะเนี่ย5,000นะโคก
เออ ก็นั่นน่ะดิ
แล้วบาปด้วย
เผาทำไมวะน่ะ
ปุ๊บแป๊บเดียวเองยังไม่ได้ทำเลยประตูเปิดดิ
ประตูกองงานเปิด
ประตูงานเปิดผู้แดนมาดิบอกทำไมมึงทำไมไอ้บางขวางมึงสดมากเหรอปิดประตูงานแทงกันเหรอ
อืม
ฮะเอานี่มึงเผาอะไร
อืม
มึงเผาอะไรมึงเผาตังเหรอเขารู้ไวมากทั้งที่ไม่มีใครออกไปข้างนอกเลยนะโคก
เออแล้วช่วงเวลาแป๊บเดียวเนี่ยนะ
แป๊บเดียวเขารู้แล้วสุดยอดแล้วแดนหนึ่งอะสายงานเขาที่เขาวางไว้อะแป๊บเดียวเอง
อืม เออ
เขาบอกไงมึงเผาเหรอบอกครับโอ้โหกระบองตีอะหนีบคอนะโคกหนีบนะแล้วตีอะ
อ่าอ่า หนีบคอ
เนี่ยหนีบให้เอาคอเราลอดเข้าไปนะแล้วเขาหนีบนะแล้วเขาตีนะ
อืมอืม อืม
เราก็ร้องเลยอ้าวพอแล้วหัวหน้าผมยอมแล้วครับผมแหกปากลั่นกองงานดิ้นเขาไม่อยู่ในโต๊ะเขาบอกไปเอากองมาเราไปอยู่ใต้โต๊ะแล้วมึงออกมามึงออกมาบอกไม่ออกหัวหน้ายังไงผมก็ไม่ออกมุดเขาไปอยู่นู่นดิ้นดิ้นดิ้นเข้าไปอ่ะอยู่ใต้โต๊ะไม่ออกไปเอากองมาบอกไม่ออกบอกมีใครมั่งบ้านมึงมีใครมั่งบอกผมไม่รู้หรอกบ้านผมมีใครมั่งอ่ะเอาปากกากระดาษมา
อืม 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 โอ้โห
นี่ผมไม่รู้หรอกเอาจริง
เอาดีๆ เอาพูดอย่างนี้จริงเหรอ
พูดอย่างนี้เลย
โอ้นึกว่าเล่นนะเนี่ยเอา
พูดจริงเลยเอาปากกากระดาษมาผมไม่รู้หรอกมีใครมั่งพูดไม่ได้เขาเอาปากกากระดาษมาให้เราคือเขาจะเอาย้ายแดนให้หมดปุ๊บเราก็จะเขียนบอกหัวหน้าเอาแบบนี้ดีกว่าผมเขียนไม่ได้หรอกบอกทำไมมึงเขียนไม่ได้มึงบอกกูว่ามึงจะเขียนเนี่ยไอชื่อบ้านมึงเนี่ย
อืม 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 อืม
ทุกคนน่ะเอางี้ไอที่นั่งอยู่หน้ากองงานเนี่ยหัวหน้าไปถามพวกมันเองดีกว่าว่าใครอยู่กับผมเขาออกไปถามเลยนะบอกใครอยู่กับมันมั่งไอ้บางขวางเนี่ยไอ้หนูเนี่ยโหรู้กันเต็มเลยนะ
ลุกขึ้นมาเต็มเลยเหรออืม
ผมอยู่ครับผมอยู่ครับแต่บางคนก็ไม่รู้อย่างนี้เราไม่ได้จี้นะ
อ่า
คือเขาถามเองแล้วมึงก็คือรับกันขึ้นมาเองว่าผมอยู่กับเขาครับผมอยู่กับเขาครับก็โอเค
อ่า เออ
คนละครึ่งละครึ่งเกือบเสีย
เกือบเสีย
ไอ้เหี้ย
ดีนะคิดได้ก่อนเถียงเออ
ดีนะ คิดทันน่ะ เสือกเฟี้ยวเฉย เหมือนจะจี้อ่ะ
ไม่ได้ตั้งใจเฟี้ยวเสือเฟี้ยวเฉยเออ
เสือกเฟี้ยวเฉยแล้วมีคนเด้งอ่ะก็โอเคอ่ะ
ดี อืม
หัวหน้าคือพวกเนี้ยไม่เกี่ยวไม่รู้เรื่องอะไรเลยผมคนเดียวล้วนๆแล้วหัวหน้าจะทำยังไงกับผมเดี๋ยวว่ามึงไปกักบริเวณดีกว่าสงกรานต์เนี้ยมึงไม่ต้องเล่นแล้ว
อ่าฮะ
ลงมาแล้วช่วงสงกรานต์พอดีใช่ไหมเราย้ายไปมีนาใช่ไหมเฮ้ยวันที่5มีนาเราย้ายไป53แล้วก็ช่วงสงกรานต์เราขังอยู่ประมาณเดือนนึงแล้วก็สงกรานต์พอดีใช่ไหมแล้วเราลงก่อนสงกรานต์เราลงมาข้างล่างเดี๋ยวมึงมาอยู่เนี่ยกูไปขังมึงเนี่ยกักบริเวณอยู่บนตึกมึงไม่ต้องลงมาข้างล่างหลังสงกรานต์มึงค่อยลงบอกได้ครับเราก็ขึ้นไปเขาไม่เอาเรื่องแค่กักบริเวณหลังสงกรานต์ค่อยลง
อืม อ่าฮะ อ่
ก็โอเคหน่อยเราก็ไปอยู่บนห้องพอเช้าลงมาเราก็มาอยู่ตรงสายกลางตรงหัวทีใช่ไหม
นะฮะ
มันจะเป็นหัวทีใช่ไหมลาดยาวอ่ะเราก็มาอยู่ตรงเนี้ยพวกเพื่อนๆก็จะส่งกับข้าวส่งอะไรขึ้นมาเราก็แค่มองเห็นอะไรเงี้ย
อืม อืม
บางคนก็ขึ้นได้ก็ขึ้นได้มาคุยได้อะไรเงี้ยส่วนมากเราก็จะอยู่ข้างในเนี่ยนอนสูบบุหรี่วิ่งมั่งอาบน้ำอยู่ในนั้น
อืม อืม
ห้องน้ำสายกลางมีสุดท้ายก็ไม่ได้ลงเรื่องตกความผิดที่บางขวาง
บางขวาง
ใช่ที่ว่าแดน6อ่ะที่ว่าไปจลาจลกันไปแทงกันในหมวดกับพวกบางเดี่ยวนะ
คือเรื่องนี้ตกมาที่
เรื่องนี้ตกมา
ในขณะที่เราอยู่ลาดยาวแดนหนึ่ง
อยู่ลาดยาวใช่ตกมาขัง3
ครับ
เดือนงดเยี่ยมญาติ3 เดือน
อืม
ตัดวันลด60 วัน
อืม
นี่ตัดชั้น2 ชั้น
อืม
เราก็ไม่รู้ว่าเรามีชั้นหรือเปล่า
เรามีให้ตัดไหมล่ะ
ไม่รู้อ่ะแต่เขาบอกตัดชั้น2 ชั้นเนี่ยก็โอเคเราก็เซ็นเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ย้ายแดน
อืม อืม อืม
ย้ายไปอยู่แดน5
ย้ายไปแดนห้าต่อ
ไปขังแดน5ขังเดี่ยวย้ายไปกับเอโจนเพราะว่า
อ๋อก็ยังติดสอยห้อยตามไปอยู่เพราะว่าเป็นคู่คดีกันอยู่แล้ว
คู่ดีกันแล้วก็เพื่อนที่เหลือก็คือว่ามาแดน5ส่วนคนที่อยู่แดน2ก็ขึ้นแดน2ไม่ได้ย้ายมาที่เหลือแดน4แดน3เนี่ยก็ย้ายมาอยู่แดน5หมดอยู่คนละห้องหมด
อืม อืม
ขังเดี่ยวหมด
ก็คือเรื่องตกพร้อมกันเลยที่ย้ายไปถูกไหม
ตกพร้อมกันหมด 10 คนพร้อมกันหมดเราก็ไปขังเดี่ยวแล้วก็โอ้โหเหี้ยแม่งอะไรวะเนี่ยซอยอะไรวะเนี่ย
อืม อืม
โอ้โหแม่งเจียวจ้าวเลยนะซอยลาดยาวอ่ะ
ซึ่งตอนนั้นแดนห้าคือเป็นแดนความผิดขังความผิดถูกไหมฮะอืม
ความผิดเกมมาขึ้นแดน5อย่างเดียวแต่ตอนนั้นพี่สันติไม่อยู่
อืม อืมกำลังจะถามเลยเจอพี่สันติไหม
ยังไม่เจอตอนนั้นยังไม่เจอพี่สันติตุ้มจ้อย
อ่าฮะ
ตอนนั้นเป็นพี่วิรัตคุมซอยอยู่พี่สันติตอนนั้นอยู่แดน 2ยังไม่ได้เจอเขาเจอพี่วิรัตแล้วก็ขึ้นซอยไปแต่เขาเล่ามันมากันเยอะนะซอยแต่ก่อนคือว่าเจอพี่สันตินี่คือต้องหมอบอ่ะเพราะว่าเขาเป็นคนแบบจิโก้อ่ะ
อืม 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 ครับ
ไปตุกติกกับเขานี่ไม่ได้เลยนะต้องแบบตรงๆเลยมอบคือมอบอย่างตายทั้งน้อยเงี้ยเขาก็ลงให้นะลงให้พี่สันติทุกคนลงให้หมดนะ
อืม อืม อ่าฮะ อืม
จราจรล็อกตัวประกันอะไรเงี้ยพี่สันติมาคือจบ
จบเลย
เจ้าหน้าที่ห้ามตีห้ามตีแล้วขอเหล็กด้วย
อืม
ถึงให้พี่สันติคนเดียว
นี่นะอีกหนึ่งปากคำนะที่แบบว่าพี่สันติเนี่ยเป็นสมัยก่อนนี่เป็นทั้งมือปราบนักเลงกิ๊กโก
นักเลงจิโก
แล้วก็เป็นทั้งนักโทษอาจจะในมุมมองก็คืออาจจะไม่ชอบแกแต่คนที่ชอบแกก็พวกนักเลงกิ๊กโกทั้งนั้นเลยนะ
ใช่
ถูกไหม
ใช่เพราะเขาเฟี้ยวอ่ะตรงๆเลยง่ายๆ
อืม อืม อืม
อย่าตุกติกแค่นั้นแหละ
อืม
มีอะไรบอกกันคุยกัน
แต่รอบนี้ยังไม่เจออยู่
ยังไม่เจอไปเจอพี่วิรัตเจอพี่วิรัตเราก็ขึ้นเลยเราไปนอนห้อง117เราเข้าห้องไปคนเดียวแล้วก็เอโจนเข้ามาแล้วก็มีเจี๊ยบแค่คนหนึ่ง3 คนเราก็เฮ้ยอะไรแม่งเราก็นอนใช่ไหมเจี๊ยบแค่บอกว่าเดี๋ยวจานนอนหน้าประตูเลยคือหน้าใหม่ใช่ป่ะเราก็นอนเราก็มองนอนอย่างเงี้ยมันทำอะไรกันวะเจียวเจ้าเสียงดังแบบวุ่นวายเฮ้ยมันทำอะไรมันส่งอะไรกันวะมันส่งของกันได้ด้วยเหรอวะใช่ไหมมันเอาไอ้เชือกผ้าห่มอะผ้าห่ม
เจอพี่วิรัต อืม
TPI อะ
อืมอืม
สัก 4-5 เส้นนะแล้วมันมาฟันหลายๆอันแล้วก็มาต่อกัน
อืม
แล้วมันก็เอาพวกกรรไกรตัดเล็บเอาพวกกระดาษเอาพวกแปรงสีฟันพวกนี้มาทำลูกหนูมัดมัดแล้วก็ทำยางทำเป็นยางแล้วก็ทำมีหางเอาไว้ยิงอย่างเงี้ยแล้วก็ผูกเชือกที่ฟันไว้แล้วก็ปืนมีปืนด้วยนะ
อ่าฮะ อืม มีปืนด้วย
มีปืนด้วยปืนก็ใช้ขวดโค้กขวดเป๊ปซี่อ่ะ
อืม
มันตัดหัวออกตัดตูดออกแล้วก็ผ่าครึ่งใช่ไหมแล้วมันก็ม้วนสัก3
อืม
ขวดเพราะขวดมันขวดใหญ่ม้วนเฉียงๆนะม้วนเสร็จแล้วก็รัดหนังยางรัดแล้วก็ไฟลนสัก3
อืม
อันมันก็จะยาวมาขนาดนี้แล้วมันก็เอาด้ามแปรงต่อแล้วก็งอทำเหมือนก้านล่มเห็นไหมจะมีด้ามจับ
อืม อ่า
พอออกรูอ่ะรูตะแกรงปุ๊บมันจะงอได้ซ้ายฝาข้างหน้าเฉียงเฉียงมันไปได้หมดแล้วก็ลูกหนูรูนึงเชือกรูนึงจะกอเชือกไว้รูนึงเราก็จะยิงห้องไหนอ่ะห้องข้างๆมันก็ยิงข้างๆข้างนี้ก็คือบิดข้างนี้แล้วก็ยิงปิ้ว
อืม
เกี่ยวเรือด้วยถ้าไม่ถึงเดี๋ยวห้องนี้ถึงเกี่ยวให้เกี่ยวเสร็จแล้วยิงต่อเราปล่อยเชือกเดียวเกี่ยวเสร็จแล้วก็จะเอาอะไรก็เอาส่งของมาใต้ประตูทุกอย่างส่งได้หมดไก่เป็นตัวยังเข้าห้องได้โค้กเข้าได้หมดลาดยาวคือแบบไม่มีอด
อืม อ่าฮะ
หิวมันหิวเราก็เฮ้ยมีมาม่าวะมาม่า5 ห่อ 3 ห่อเงี้ยก็
อืม
ผูกเรือกลับมาให้เราเราก็สาวเข้าห้อง
ก็เนี่ยคือว่าความที่เรานอนหน้าห้องนะก็คือวิจัยนะเฮ้ยมึงทำกันยังไงอะไรยังไงก็คือได้อย่างที่บอกมาคือมันเป็นอย่างนี้วิธีที่ส่งของกัน
ใช่ พอเราเห็นปุ๊บเราก็ เฮ้ยกูอยากทำมั่งเว้ยเจี๊ยบมึงมีเหรอวะในห้องมีปืนอยู่อันสั้นๆขนาดนั้นเขาบอกปืนนี้แรงมากเราก็เอามาเลยแล้วมีลูกหนูไหมคือเราอยากยิงเล่นๆไม่ได้ยิงไปหาใครหรอกยังไม่รู้จักใครแต่เขารู้จักเราว่าไงจานเป็นไงมั่งมีอะไรกินหรือเปล่าเอาอะไรไหมเรียกเรามั่งเอ้ยว่าไงมังกรแดงอะไรแบบเนี้ย
อืม อืม เออ โอ้โหสมัยมังกรแดงก็มา
สมัยมังกรแดงก็มาห้ายอดก็มาอาจารย์ก็มาฮกซุนก็มามั่วไปหมดมึงเรียกกูมั่วไปหมดทำไม
อืม อืม ไม่รู้ว่ากูเจอที่ไหนบ้างแล้วเนี่ย
ตกลงจะให้กูเรียกกูว่าอะไรใช่ไหม เรียกเต็มไปหมดมันเป็นรุ่นมาไงเรา
อืม อ่า
เสือกไปเปลี่ยนเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยจ่าบอยตะโกนมาเลยเฮ้ยไอ้หนูมังกรแดงห้องไหนวะเราก็ไม่ได้ยินหรอกไอ้เจี๊ยบได้ยินบอกเฮ้ยจานเขาเรียกจานอ่ะบอกใครวะบอกจ่าบอยอ่ะเขาอยู่ห้องเยื้องๆหน่อยบอกผมอยู่ห้องนี้ครับเราก็พูดเพราะนะเอาอะไรเปล่าอย่ากวนตีนเอาอะไรเปล่าเอาน้ำไหมน้ำไม่เอาครับน้ำมีเฮ้ยมีด้วยเหรอเจี๊ยบสะกิดเลยเจี๊ยบแค่เอาดิเอาดิบอกน้ำเหี้ยอะไรวะ
อืม เออ
น้ำแข็ง เดี๋ยวแค่ตะกินเลยเอาดิเอาดิเอาดิ
อ๋อ อ๋อ
อ๋อเอาครับเอาเดี๋ยวเกี่ยวเรือด้วย
อืมอืม อืม
เราบอกเจี๊ยบแค่เดี๋ยวเกี่ยวเรือด้วยเราก็ไม่เป็น
อืม
มันจะมีไม้เกี่ยวก็คือเอากระดาษไอ้กระดาษ
อ่า
A4 อะไรอย่างเงี้ยมาม้วนแล้วก็ต่อกันแล้วก็เอาหัวปากกาที่มันหมดแล้วอ่ะเสียบหัวแล้วก็ไปชักลนให้มันเป็นตะขอเงี้ย
อ่าม้วน อืม อ่าให้เป็นตัวขอตัวเกี่ยวอ่า
ตัวเกี่ยวมันก็จะพอปุ๊บมันทำยาวได้เพราะมันก็จะเกี่ยวออกไปหมุนออกไปแล้วก็จะเกี่ยวเรือเข้ามาเจี๊ยบแค่เกี่ยวมาเลยจอหนึ่ง
อืม อื ม อืม
แต่ตอนนั้นเราไม่ได้เสพแล้วก็คือเจี๊ยบแค่กับเอโจน
อืมรับจบไป
รับจบไปเอาอะไรอีกเปล่าไม่เอาแล้วครับเอาหนมมาหนมมาหนมมา
อืม
เฮ้ยอุ้ยเอาดิรออะไรอ่ะ
หนมกินเนี่ยเหรอ
รออะไรอ่ะ ไม่ใช่หนมกินที่หนมน้ำอะไรพวกเนี้ย
โอ้
เอา
เที่ยวนี้ของเราแล้วเราเอาอืมเราชอบไปแล้วของเมาอืม
ของเราแล้วของเราแล้วอันเนี้ยเราเอาเราชอบแบบจะดีดเราไม่เล่นแล้ว
อืม อ่า
เรามาสายเมาแล้ว
อืม
เราก็เอาจ่าเขาก็ส่งมาให้เราก็เพลินๆนะแบบ
อืม อ่า
เราก็ไม่ค่อยรู้จักใครไม่ได้ทำเลยจนเจี๊ยบแค่ลงซอยทีเนี้ยเอโจนกับเราก็ต้องแยกห้องแล้วเขาไม่ให้อยู่2 คนอ่ะ
อืม
3อยู่ได้1 อยู่ได้
คือต้องอยู่สามอยู่หนึ่งเลขคี่
เลขคี่เท่าไหร่ก็ได้ที่ไม่ได้2 เขาไม่ให้อยู่
อ่า อือฮึ เพราะอะไรรู้ไหมเคยคิดไหมคือสองคนเนี่ยห้ามอยู่เฉพาะสองคน
เลข 2อ่ะ 2 คนคือไม่ให้อยู่ เฉพาะ2 คน
ห้ามอยู่คือหนึ่งถ้าอยู่ด้วยกันเนี่ยเกิดเหตุทะเลาะวิวาทหรือฆ่ากันตายหรือทำให้เสียชีวิตเนี่ย
มันไม่มีพยานด้วยใช่แล้วไม่มีคนห้ามด้วย
จะไม่มีพยานถูกไหม อ่าก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าต้องแยก
ที่มาที่ไป ต้องแยก
ไปอยู่ห้องที่มีคนเยอะ
เยอะ 1 3 ขึ้นไปเอาเอโจนย้ายเราอยู่ห้องเดิมเอโจนก็ย้ายไปห้องข้างๆทีนี้เราต้องยิงเองแล้วคือกูจะเอาอะไรกูต้องเอาเองแล้วยากแล้วแล้วก็ยิงเรือแล้วก็ปืนนี่แรงมากเราก็ยิงเลยกอเชือกยิงอย่างที่เจี๊ยบแคะบอกเลยนะยิงแม่งตกอยู่หน้าห้องโอ้โหแรงมาก
อืมสามคนขึ้นไป อืม ปืนแรงมาก
ปืนอะไรเนี่ยปืนแรงมากเลยแบบง้างเต็มที่นะ
อืม
ปุ๊บตกอยู่หน้าห้องโอ้โหไปไม่ถึงห้องข้างเลยจนทุกวันนะทุกวัน
แล้วตอนเจี๊ยบแคะอยู่ยิงอะมันแรงไหม
มันแรง
เอออ้าว
จิ๊บแค่ยิงได้แต่เรายิงไม่เป็นไง
อ๋อไม่ใช่มันไม่ใช่ปืนเราไงเออมันไม่ใช่เจ้าของไงไม่ชินไม่ชิน
เรา ไม่เป็นแล้วมัน เรามันสั้นเราไม่เคยยิงไงแบบ
เออเออ
แรกๆเพิ่งหัดอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
พออยู่ไปอยู่มาทีนี้มันต้องได้แล้วโค้กเพราะอยู่คนเดียวแล้วพึ่งใครไม่ได้แล้วให้คนอื่นทำไม่ได้แล้วต้องทำเองแล้วกินข้าวก็ไม่ค่อยอร่อย
อืม อืม เพราะอะไรอ่ะอยู่คนเดียวกินข้าวไม่อร่อย
อยู่คนเดียวกินแบบแห้งๆอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็เอาน้ำมาใส่ข้าวมั่งน้ำดื่มธรรมดาน้ำเปล่าก็ใส่ให้กินลื่นๆคอหน่อยอะไรเงี้ยตอนนั้นก็มีคู่ดีที่ว่าเป็นน้องบางเดี่ยวก็อยู่ก็คือจะส่งของกินมาให้แล้วก็เพื่อนข้างล่างก็จะฝากธนัทให้แล้วก็พวกเพื่อนๆอะไรเงี้ยน้องๆอะไรเงี้ยเรียกเราอาจารย์มั่งเพื่อนเรามั่งก็จะส่งของกินมาให้
อ่าอ่า อืม อืมก็คือว่าของกินแล้วไม่ขาดเอาง่ายๆอืม
คือว่า ไม่ขาด ก็โอเคเลยคือของกินไม่ขาดอยู่ได้
อืม
3 เดือนอยู่ได้แน่นอนไม่ต้องเป็นห่วงทีนี้จ่าบอยทำอยู่เราได้จับเลจ่าบอยทุกวันเฮ้ยจ่าบอยมีเครื่องนี่หวะเฮ้ยแวบอะไรแวบวะ
อืม เออ
ใช่ไหมจะยืมก็ไม่กล้ายืมจะอะไรก็ไม่กล้าแล้วจังหวะเรายืนพอดีเลย
อ่า อืม
แล้วน้องเราอยู่ข้างล่างแม่งเห็นเราอ่ะ
ซึ่งเรามันเห็นกันได้
มันเห็นแต่มันไม่น่าจะเห็นแบบเฮ้ยใช่ขนาดเรามองไปเรายังไม่รู้เลยว่าใครมันแบบมืดมืดมัวมัวเฮ้ยศูนย์มาเอาบอกใช่เราก็ตะโกนลงไปใช่กูเองเอาอะไรเปล่าเดี๋ยวส่งขึ้นไปให้เอาอะไรเอาน้ำเราก็ตะโกนไปใช่ไหมเอาน้ำแม่งส่งมาให้ปึ๊บ1
เออ
ซิป
อืม
พร้อมหลอดนมกูทำยังไงวะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
แล้วเอามาให้กูอะไรมันเยอะแยะอะไรขนาดนี้
เอาแล้วโกนขอไปไหมอ่ะ
มันเยอะไปแล้วตะโกนไปว่ามันไม่คิดว่ามันจะเฮ้ยมึงให้กูเยอะอะไรขนาดนี้ไปมาฆ่ากูวะเนี่ยใช่ไหมเราก็เอาทำไงวะเนี่ยเราก็ทำกันยังไงวะเราก็เลยเอ๊ะคุยแบบเสี่ยวเพียวอะ
เออ อืม
เสี่ยวเพียวแบบกิ๊บกิ๊บก้าเบาๆนะเอ๊ะกูมีน้ำแข็งอยู่กูมีน้ำอยู่ซิปนึงทำไงวะบอกมึงก็ขายดิแล้วกูจะขายยังไงอะขายยังไงเก็บตังค์ยังไงอะโอนยังไงจ่ายตังค์กันยังไงจ่ายเงินสดเหรอหรือว่าจ่ายบุหรี่
เออ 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 เออ
หรือว่าเป็นกาแฟไอ้ยี่เขาโอนกันเอ้าโอนแล้วกูจะไปโอนที่ไหน
เออ
ธนาคารไหนอะบัญชีใครอะ
เออ
แล้วโทรศัพท์ที่ไหนอะกูไม่มีอะไรเลยเราขอเพื่อนเราเพื่อนเราไม่ให้ไอ้ที่ว่ามันส่งทางนัดให้เราอะ
อืมอืม
ไม่ให้
อืม
บอกมึงจะเอาอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่โทรศัพท์
อืม
มันกลัวเราไปเกมแล้วแบบไม่ได้ลงอะไรแบบเนี้ย
อืมอืม
แล้วกูมียากูเกมกูก็ไม่ได้ลงเหมือนกันมึงไม่คิดอ่ะถูกว่า กูมีเนี่ยกูก็ไม่ได้ลงเหมือนกัน
เออ
มีอะไรมากูก็ทิ้งอยู่แล้วกูไม่เก็บไว้หรอกกูทิ้งบล็อกทิ้งแน่นอน
อืม อืม
เอาไงวะเนี่ยเราก็ ไอ้เหี้ยเอ้ยแจกแม่งเลยเราก็ทำแจกนะมันมีหลอดนมมาไหมเราก็ตัดหลอดนมทำเป็นแบบว่าตัวเซน2เซนอ่ะเราก็แทงไม่ค่อยเป็นหรอกทำไม่ค่อยเป็นแม่งเลอะเต็มไปหมดเลยแล้วคันชิบหายมันกัดนะ
อืม อืม กัดมือเนี่ยอืมอืม
มันกัดแม่งคันชิบหายเลยทำเสร็จก็ต้องเอาผ้ามาเช็ดแอบทำอยู่ในหลืบอ่ะกลัวด้วยทำแล้วก็มองอ่ะเจ้าหน้าที่แต่ซอยมันดีอย่างมันจะมีเลทุกห้องถ้าเจ้าหน้าที่ขึ้นจะตบมือ2 ทีคือว่ากระจกจะออกหมด
อืม อืม อืมอ๋อ อืม
บางทีมันมีเลหลุดเลอะไรอย่างเงี้ยใช่ว่าหลุดมันก็จะไม่เห็นบางทีมันเผลอมั่งมันมัวแต่แซมอะไรกันมั่งเขาก็จะเดินส่องตามห้องอะไรเงี้ยเฮ้ย
อืม เออเออ ตรวจความเรียบร้อย
ตรวจมาเรียบร้อยเดินตรวจ
ยังอยู่ดีมีสุขกันหรือเปล่า
เฮ้ยเบาหน่อยเว้ยเสียงดัง
ยังหายใจกันอยู่หรือเปล่า
มึงทำอะไรกันอยู่กูมาแล้วนะ
อืม อืม
เฮ้ยเขามาแล้วนะเก็บก่อนอะไรเงี้ย
อืม
โอ้โหใส่นี่นะ option ตอนนั้นมี option
อืม
ใส่แหวนทองทุกนิ้วเลยนะผมเนี่ย
เฮ้ยแหวนทองทุกเละทุกนิ้วเลยเหรอ
แหวน ทุกนิ้วเลย4 นิ้วคือว่ามีทุกนิ้ว
เกิดดิ
ไม่เกิดยืมเพื่อนมาใส่
โอ้โห
<laughs> ของเพื่อน
ของเพื่อน
คือมึงเอ้ยเอามาให้กูใส่หน่อยซับมาดหน่อยมาดหมาหน่อย
อืม อืมโอ้โหทุกนิ้วเลย
ของเรายังมีอะไรอะโคกเราก็ใส่เดินเท่เลยใส่พระเจ้าตากของบางเดี่ยวให้มาปี 21บางเดี่ยวให้มาแต่เลี่ยมเงินนะเลี่ยมเงินบางเดี่ยวให้มาเลยหัวหน้ามาเลยยืนส่องนะ
อืม อ๋อมีพระเจ้าตากบางเดี่ยวให้มาด้วย อืม อันนี้คนใหม่แล้ว
อันนี้ของจริง
อืม
ไม่เหมือนคนแรกแล้วคนแรกเขายังพอแบบได้ใช่ไหมปึ๊บเฮ้ยทำอะไรอ่ะเปล่าครับเอามาหมดแล้วเฮ้ยเอามาดิที่มือมึงอ่ะห่อผ้ามาด้วยขาเครื่องเนี่ย
อ่า โอ้โห
ขาเครื่องเลไม่มี
เออ ก่อนจะจากกันไปนะครับสำหรับใครที่สนใจเสื้อช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับตอนนี้สามารถสั่งจองได้แล้วเป็นผ้าเนื้อดีใส่สบายถ้าใครสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับ